น่าจะรอยหมู
อะไรนะพี่
ไม่รู้เละไปหมดเลยนี่
รอยอะไรอะ
น่าจะเป็นหมูป่าหรือเป็นอะไรหรือหนู
รอยหมูป่าหรือรอยหนูเหรอ
เนี่ย
โอ้
หรือฝนมันตกที่มัน
ฝนมันน่าจะตกแรงละมั้ง
เป็นร่องเป็นเละเลยเนี่ย
ต้นไม้
เราว่าเราต้องมาดักหมูป่าแล้วล่ะ
เฮ้ยมาดักเฮ้ย
หรือว่าหนู หนูเปล่า
หมูอะ
ฮะ หมูใช่ไหม อันไหนด้วยลูก อันนี้ด้วย โอเค
คืนนี้ต้องมาดัก
ฮะ
ต้องมาดักคืนนี้แน่
คืนนี้เลยเนี่ย
หมู
อันไหนลูก โอ้ โอเค ฮะ ไหน ไปลูกไปไปไป โอ้ ฮะ ไหน ก็คืนนี้แกก็มาดักหนูติ
เดี๋ยวตามรอยมันไงมันดักตรงนี้
เออ นี่แหละ
มันจะดัก
รอยหนูทั้งนั้นแหละน่ะนะดูท่านะ
หมูป่า
หมูป่าเหรอ โอ้โอ้ย
แน่นอนเฮ้ย คืนนี้
ฮะ
เสร็จแน่ได้กินหมูป่าแน่คืนนี้
คืนนี้กินหมูป่าใช่ไหม
ไปเร็วๆรีบกลับไป
ไปลูกไป
กลับมาเดี๋ยวคืนนี้
ปามาดักกับพ่อเปล่า ฮะ
คืนนี้นะ
ไม่รู้
พ่อมาดักคืนนี้นะ
เอา โอเค บ๊ายบายน้องต้นปาล์มบายครับ